สวัสดีครับผมพบกับช่องโกโก้ไลท์นะครับผม วันนี้น้องปอนได้อะไรมาเนาะ
เดี๋ยวเรามาดูข้างๆมันก่อน
ได้อะไรมา
ไหนดูพี่ชันก่อน
พี่ชานยังไม่มา อะไรนะ
ขี้
ขี้
ปลอม
โอ้ขี้ปลอม
เดี๋ยวเราจะเอามาแกล้งพี่ชานนะคะดูซิว่าพี่ชานจะรู้สึกยังไงเมื่อเห็นก้อนขี้
จะเอาก้อนขี้นะครับไปไว้ตรงเบาะนั่งนะครับ
เราจะทำเป็น ปวดขี้ก่อนดีไหม
ฮะ
ทำเป็นปวดขี้ก่อนดีไหม แบบพี่ชานปวดขี้ไม่ไหวแล้วเราก็ทำเป็นล้วงตูดอะไรอย่างนี้ดีไหม
เออ
เหมือนไหม
เอาเลยเอาเลยตามใจชอบ
ไปสตาร์ทรถรอก่อนเลย
โอเค เราเข้าไปรอในรถก่อนนะครับ
อะไร
จอดรถเขามาจอดขวาง
พี่ชาน
เฮ้ย อะไร
อะไรอ่ะ
ขี้ป่ะ เห็นแวว
ไปซื้อมาเหรอ แค่นี้ก็ซื้อมาไร้สาระที่
20 บาท
โอ้ยไร้สาระ
พี่ยังกลัวเลย เหมือนไหม
ได้แค่เนี้ย
เหมือนไหมล่ะ
โอ้ยคือถ่ายคลิปเอาไว้เถอะเฮ้ย
แน่นอน
ที่จริงอะ
มันหลอกอะไรตอนนี้รถมันจะข้ามถนนอยู่
ไม่ที่จริงนะวางแผนไว้ดีกว่านี้ครับ
เหรอ
พี่มาก่อนไง
จะอ้วกแตกเออ อย่ามาเล่นเลยนะจุเล่จุลัง นั่นแหละแล้วเรายังไงอะไปได้ไงเนี่ย
ไปได้นะ
เออ
ได้กล้องบ่โฟกัสวะ ไอ้เก้ากล้องจะมีปัญหา
ผมมีปัญหานะ
มันบ่โฟกัสนี่เห็นบ่
ต้องแตะตรงขี้สิ
เอ้ามันไม่มีซอยเข้าอ่ะ
มันเหมือนจริงมากๆเลยนะทุกคน
ครับ
พี่ <laughs> ชันบอกว่าจะอ้วกแตก
เอ้ามันไม่มีทางเข้าอ่ะ อุตส่าห์กลับรถ แผนที่อยู่ไหน
โอเคขอบคุณที่รับชมครับปุ๊บปุ๊บ